ครับก็สวัสดีครับ เอ่อวันนี้เราอยู่กันที่ PEA ปากช่องนะครับ ก็ ที่นี่นะครับก็จะมีเครื่องชาร์จ ดี ซี Fast Charge อยู่นะครับ ก็จะมีฝั่งหัวจ่ายเนี่ยนะครับ สองฝั่งเนาะ พอดีฝนมันตกนะผมไม่ได้ออกไปถ่ายนะครับ อ่าก็จะมี เอ ซี Type ทู นะครับ มี ซี ซี เอส Combo แล้วก็ CHAdeMO นะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองฝั่ง นั่นหมายความว่าเวลารถจะเข้ามาชาร์จเนี่ย เราสามารถ จอดเทียบสองฝั่ง แล้วก็ชาร์จคนละฝั่งได้นะครับ แต่ว่าเผอิญผมเข้ามาวันนี้มันมันเสียไปฝั่งหนึ่งเนาะ ก็ใช้งานได้ฝั่งเดียวนะครับ เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็น่ารักครับรปภเขาก็ เหมือนมีคนมาชาร์จบ่อยเนาะเขาก็ หาเปิดต้อนรับให้เราเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้ยังชาร์จฟรีอยู่นะครับ แต่ว่า ตัว ดี ซี Fast Charge นะครับ เป็นตู้ของ Siemens นะครับ มันจะจ่ายตัวกิโลวัตต์เนี่ยนะครับ ศูนย์ถึงแปดสิบ นะครับ หรือเลย แปดสิบ ไปแล้วเนี่ย มันจะจ่ายคงที่ประมาณ ผมเท่าที่ผมวัดได้นะ ประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ก็คือเป็น maximum ที่เครื่องมันทำได้นะครับ ก็อาจจะส่งผลให้การประจุไฟเนี่ย ดี ซี ของที่นี่เนี่ยจะช้าหน่อยนะครับ ทางถ้าเป็น PEA ที่รังสิตเนี่ย มันจะสามารถอัดได้ถึง สามสิบหก กิโลวัตต์นะครับ ก็จะเร็วกว่านี้หน่อย แต่ก็ถือว่ามี ดี ซี ก็ดีใจแล้วครับ คือยังไงมันก็เร็วกว่า เอ ซี เนาะ ตอนนี้ผมชาร์จตั้งแต่บ่ายสองนะครับ ตอนนี้ สี่สิบสี่ นาทีละนะครับ จากเปอร์เซ็นต์แบต ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มา แปดสิบสาม นั่นหมายความว่าผมก็สามารถกลับบ้านกลับกรุงเทพได้อย่าง สบายใจละตอนนี้นะครับ แต่ว่า ผมจะลองจับเวลาว่าถ้ามันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวสักพักมันก็จะเริ่มลดกิโลวัตต์ลงแล้วนะครับ เพราะว่า ผ่านช่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนี่ย นะครับ หรือต้องดูก่อนว่ามันจะไปลดช่วงไหน เพราะว่าตอนนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะทำ cooling ไหมนะครับ อันนี้คือระยะทางที่ผมวิ่งมาจาก PEA รังสิตนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลนะครับ อาจจะไปวนหลงในปากช่องนิดหน่อยเนาะ บวกไปอีกสัก ห้า กิโลนะครับ แต่ก็ โดยรวมเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า ใช้ไฟประมาณ ยี่สิบ กิโลวัตต์อาวหรือ ยี่สิบ หน่วยนะครับ จาก รังสิตมาปากช่องเนาะ ถ้าคิดเป็นเงิน ถ้าค่าไฟตก สี่ บาทนะครับ ก็ คูณ ยี่สิบ หน่วยก็ประมาณ แปดสิบ บาทนะครับ จากรังสิตมา ปากช่องนะครับ แต่ตอนนี้ฟรีนะ ก็คือหมายถึงว่าผมเดินทางไปกลับ ไม่ต้องเสียค่าเชื้อเพลิง หรือค่า energy ค่าพลังงานเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ถ้าใคร ใช้รถไฟฟ้าแล้วมาแถวนี้นะครับ ก็ ลองมาที่ PEA ปากช่องดูได้นะครับ โอเค ขอบคุณมาก สวัสดีครับ